สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูจุ๊บนะคะ ครูจุ๊บจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในวันลอยกระทงค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้กัน ครูจุ๊บมีคำคล้องจอง อยากจะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ วันนี้ลอยกระทง บุญนั้นส่ง
แสนสุขใส พวกเราทั้งชาวไทย
ได้กราบไหว้แม่คงคา ทุกคนบูชาศีลทั่วแผ่นดินรู้คุณค่า ได้อาบดื่มใช้กันมา เรารู้ค่าทดแทนคุณ
การปฏิบัติตนในวันลอยกระทง
เด็กๆ คะ เราไปลอยกระทงกันที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เราไปลอยกันที่แม่น้ำลำคลอง ดังนั้นเด็กๆ ไปวิ่งเล่นใกล้แม่น้ำลำคลองได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะเด็กๆ อาจจะตกลงไปในน้ำได้ จมน้ำได้นะคะ เด็กๆ ไม่ควรเล่นดอกไม้ไฟหรือจุดพลุเล่นนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้และเกิดอันตรายกับตัวเองได้ค่ะ และเด็กๆ ไม่ควรเข้าไปใกล้บริเวณที่เขาจุดพลุ จุดดอกไม้ไฟ เด็กๆ ไม่ควรวิ่งเล่นซุกซนไกลจากสายตาคุณพ่อคุณแม่ เพราะอาจจะทำให้พลัดหลงกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เด็กๆ ไม่ควรลงไปเก็บกระทงในแม่น้ำลำคลอง เพราะอาจจะทำให้จมน้ำได้นะคะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าเด็กๆได้ไปลอยกระทง เด็กๆอย่าลืมสวมแมส เว้นระยะห่าง และพกเจลล้างมือติดตัวไปด้วยนะคะ ยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้การปฏิบัติตนในวันลอยกระทงกันไปแล้ว เด็กๆคงได้รับความรู้และนำไปปฏิบัติกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูจุ๊บขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย